เออเดี๋ยวกันนั่งลงมาละออดครับจะมองยกมือขึ้นเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมานิ อิมานิ มะยังพันเต มาตกา ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มาตกา ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิกันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา จากตานัง กาลกตานัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีพ่อออดสาครสักลูกเขย และนางหยังกับปูจ๋า ลูกสาว ได้มีจิตศรัทธา เป็นกุศล ขอน้อมถวาย มาตกา ภัตตาหาร พร้อมด้วย จตุปัจจัยไทยทาน ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ รับแล้ว เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติข้าพระเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย และคุณยาย สุนทร นั่นคุณยังก่อนนุกูลยังก่อน
นุกูลการจ้ะ
นุกูล
คุณการ
นุกูลชลัญญาผู้เสียชีวิตไปแล้ว จงมีส่วน มารับเอากุศลผลทาน ถ้าคุณแม่ สุนทร ได้รับทุกข์ ขอให้พ้นทุกข์ ถ้ามีสุข ให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ
หันธรรมยังสาธุกรังสัทธามาเส สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทา มิ
ถวายบาตร
ไป
ถวายถวาย
เออ
ถวาย
สาธุ อีลาก็มาถวายซ่องไป
ปูถวายถวายซองเลย
ถวายถวายก็ลาถวาย ลานะถวายนั่นลูกหนึ่งนั่นผู้พันละเออผู้ถวายสาธุสาธุ
อืม ถวายเราก็เตรียมน้ำไว้ถ้าตรวจ
เออ เออไม่เราพ่อหาดามาอย่างนี้อย่างเอาไป
เตรียมน้ำซะนี่
เป็นยังไงเอาน้ำดา
สังฆทานอันนั้นเอาไว้
มี
เดี๋ยวจะถวายข้างนอกที่เดียวไอ้พวกไปยัง
เอาไว้ข้างนอกเลย
เออ
กองบาทมัน
เอาต่อไปตั้งใจตรวจน้ำรับพร อิทังโน
หัวลงไป
ญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ
อยากได้ลาย
ญาตโย ขอพระอานิสงส์ผลบุญ แห่งการให้ทาน สมาทานศีล เจริญจิตภาวนา ของข้าพเจ้าในวันนี้ จงสำเร็จประโยชน์ แก่ตัวข้าพเจ้า ลูกหลานของข้าพเจ้าทั้งหลาย ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่มีชีวิตอยู่ ให้ร่มเย็นเป็นสุข มั่งมีสีสุข เจริญรุ่งเรือง มีอายุขัยยืนยาว อีกส่วนหนึ่งเป็นทักขิณานุปทาน แด่ดวงวิญญาณ ของญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว หากท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ เมื่อถึงสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติ สัพพรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามะเน โชติระโส ยะถา
วิวั ชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโกภ
วะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง ยัญจะโค
ทักขิณาทินนาสังฆัมมิสุปฏิทิตาทีคาราตังหิตายาสถานโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานะพุทธาจตตาอุลาลาภลัญจะภิกขุนมโนปะทินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ โตโพธิยามุเล สักยานังนันทิวัสโนเอวังตวังวิจโยโหหิตยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัสวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทาติสุนัขตตังสุมังคลังสุปปะตังสุหุติตังสุขโนสมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาทินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปเนทิเตปทาทินาปทาทินานิปัตตวานรพันตาเท ปทาทิ
เอาแม่ผ้าไหว้พระอรหังสัมมา ไหวได้ อรหังซื่อ
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อืม